ไฮไลท์น่าตื่นเต้นเฮ้ยเปิดมาก็ไฮไลท์เลยช็อตนี้เลยดู ว้า
Four kills remaining.
ยิงอ่ะยิงรัวๆ
Double kill.
สองว่ะ
Triple kill.
โคตรสุดสุด สุดจัดแล้วยังเหมือนจัด <laughs> เหมือนเกมอะไรไม่รู้เลย
One kill remaining. One kill remaining.
สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านนี่ผม gongza นะครับวันนี้ท่านในเกม Hyper Front นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายคนขอกันมาเยอะนะครับผมซึ่งวันนี้เรามาจัดให้ดูกันแล้วนะครับผมซึ่งก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด sub และกดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับ Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับโอเคนะครับเราก็เข้าเกมมาแล้วอันนี้คือผมไปฝึกทดสอบมาแล้วนะครับตอนซ้อมอ่ะ tutorial มาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมก็เข้าเกมมาก็ยังไม่ได้เล่นนะอันนี้ผมก็เล่นในส่วนของemulator นะเพราะว่าผมไม่มีในส่วนของ Android จะเล่นนะครับเพราะตอนนี้นะที่วันที่ผมอัดเนี่ยยังไม่มีลง iOS นะครับก็เลยต้องเล่นใน Android นะครับผมโอเค ก็ตัวละครในเกมนี้ก็หลายๆคนบอกว่าเกมนี้เหมือนเกมเกมหนึ่งนะฮะเอ้ยเหมือนเกมอะไรเกมไม่รู้เกมนึงอ่ะ นะครับผมหลายๆคนน่าจะหลายๆคนก็บอกเหมือนนะฮะผมก็สไตล์เดียวกันนะครับก็มีหลายตัวนะยุทธวิธีป้องกันซึ่งเกมนี้ก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ อ๋อสอดแนว support เนี่ยเหมือนเลยนะครับเหมือนอะไรไม่รู้เกมอะไรเหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับมีของขวัญอันนี้เติมเงินใช่ไหม คลาสสิกนะซึ่งผมไม่ได้เล่นเลยนะมาลองเล่นกันสักหน่อยแล้วกัน ใช้ emulator lock โอเคเป็นการจับด้วยนะก็ถือว่าโอเคนะครับรู้ว่าเราใช้ emulator เล่นนะครับก็ถือว่าดีครับจะได้แบบไปเจอคนที่ใช้ emulator เล่นเหมือนกันนะฮะเลือกตัวผมจะเล่นเป็นอะไรดี เฮ้ยตัวนี้ก็ดูดีนะ นี่ผมปรับภาพสุดยังวะเนี่ยโหลดไม่ทันด้วย เล่นตัวอะไรดีครับ อันนี้เป็น ป้องกันสอดแนม support ยุทธวิธี ท้าดวลอ้าวแล้วเหลือ2ตัวให้เล่นแล้วท้าดวลก็ได้มา I'm blow it up อู้ว้า ครับผม <laughs> แผนที่เมืองซิติเซน อันนี้มี bot หรือเปล่าอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะเมืองซิติเซนครับแข่งขันคลาสสิกครับ
Get ready.
โอเคเริ่มต้น AB นะครับแนะนำการซื้อเกราะครึ่งตัวปืนพกเกราะ eco เราซื้อเกราะครึ่งตัวแล้วกันอ่ะโอเค เดี๋ยวผมขอดูภาพนิดนึงนะผมปรับภาพสูงสุดแล้วหรือยังเนี่ย นี่สูงมากแล้วใช่ไหม โอเคนี่คือสูงสุดละอ่ะโอเคครับไป โอเคก็วิธีการเล่นก็เหมือนเลยนะครับ <laughs> เหมือนเลยนะครับโอเคเราต้องการ ป้องกันก่อนเนาะเรามี skill damage โอเคเป็นยิงระเบิดใช่ไหม โอเคมาฮะ เพื่อเราต้องวิ่ง ใส่แน่เลย
I wish you good luck.
4
Gonna need it.
โหเสียงในเกมยังคล้ายๆเลย
Round start.
โอเคฮะเริ่มสตาร์ทฮะเกมนี้ย่องได้ด้วยนะ
Four kills remaining.
เฮ้ยเปิดมาเอาเลยว่ะ ยิงโดนดิมาโดดมา แล้ว
Three kills remaining.
สวย ยิงก่อน
Double kill.
ยิงก่อนเอ้ยทีนึงเพื่อน สวัสดีครับ
Triple kill.
triple kill ไปดิ
Round win.
ไงชนะแล้วว่ะเฮ้ย โอ้โหเหมือนแล้วยังยิงโหดด้วยนะครับ
Get ready.
โอเคกันต่อใช่ไหมกำลังเคลียร์สนามรบอ๋อมีแบบ ให้เล่นง่ายขึ้นนะแบบสามารถแบบเลือกซื้อของได้ด้วยนะครับ อันนี้ damage เกาะเต็มตัวซื้อเลยครับมาได้ปืนละนะฮะ นี่มีถือตอนแบบโชว์แล้วก็ อันนี้ก็เป็นการ ulti เนาะอันขวาเป็น ulti นะไปเกิดค่าได้จำนวนแล้วก็ขับเคลื่อนนี่อะไรวะ ขับเคลื่อนนี่อะไรไม่รู้อะ ต้องช่วงไปวันต้องกระโดดปะ
I'm all fired up.
อ่ะต้อง skill มันคืออะไรวะ ดูได้ไหมอ๋อหรือว่าอ๋อยังใช้ไม่ได้โอเค
Round start.
มาแน่มาแน่โอเคยิงมาก่อนอันนี้ระเบิดแน่นอน ยิง ไปก่อนหนึ่งลูก
Four kills remaining.
อ๋อเป็นระเบิดนี้ โอเค
Three kills remaining.
reload อ๋อเป็น skill กระโดด มีแค่นี้เหรอ
Two kills remaining.
สองตัวแล้วว่ะเพื่อนเยอะคนยิงหมดเลยปะเนี่ยโอเค
One enemy remaining.
เพื่อนยิงหมดเลยโอ้ยข้างบน กระโดดกระโดดหน่อยไหม ฮึบ
Dance in the sky!
โอเค ไปไหนวะ เฮ้ยกดมาเป็นร้อยนัด เพื่อนเพื่อนยิงไม่โดน
Round win.
เรียบร้อยสวย reload อ๋อตอนตายมีขึ้นอย่างนี้ด้วยโอเคเพื่อนเฮ้ยเล่นไม่ยาก
Get ready.
โอเคเรา ยังต้องซื้ออีกเหรอ อ่ะเติม skill แล้วกันโอเคครับ มีเวลาให้ set up นานพอสมควรนะ10เกือบ20วิเลยนะเกือบ30วินะถือว่านานอยู่ แต่ map ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมว่าถือว่าโอเคอยู่นะฮะ เล็งรอเลยครับ
I wish you good luck.
เอา ระเบิดรอดีกว่าเตรียมตัว
Gonna need it.
ข้างหน้าแน่นอน
Round start.
Let's say hello to everyone.
ยิงไปก่อน 3 ลูก อุ้ยมันลงควันว่ะ ลงควันเหรอเพื่อนเฮ้ยขวาขวา ขวามีทางอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย reload อุ้ยไม่ตายโทษที
Headshot.
headshot ไปดิ double kill ไปดิครับ
Double kill. Starcore deployed.
เฮ้ยมันวางระเบิดแล้ววางระเบิดแล้ววางนี่แน่เลย วาง B แน่วาง B แน่ ultimate มาแล้วว่ะ อันนี้เป็นมาแล้ว
Two kills remaining.
มีอีกปะ ผมว่ามี มีปะ ไม่มีแล้วเหรอ สองตัวไปไหนอะ
Star Core recovered.
อยู่ซ้าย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 
Operation succeeded.
สวัสดีครับเพื่อน เออ2 kill ไป <laughs> เรียกว่าเก็บให้หมดครับไม่ต้องมีปืน
Get ready.
โอเคสวยครับมีอะไรอยู่เป็ด 7,000 เปลี่ยนเป็น AK บ้างดีกว่า snipe ผมว่าผมยิงไม่โดนครับ <laughs> เปลี่ยนเป็น AK แล้วกันนะฮะอ๋อดูดีอยู่นะ AK
Good luck.
มาครับ
Gonna need it.
3 2 1 มาเปล่า
Round start.
ขวาขวามีอุ๊ย โอ เค
Four kills remaining. Double kill.
เออโอเค reload ขวามือมีเพื่อนเอาให้หมดเอาให้หมด อุ๊ยอุ้ยโดนซ้ายตรงไหนยิงอ่ะ
Two kills remaining.
ข้างบนอยู่ข้างบนยิงเอื้อ
That was only a 5% chance.
โอ้ my god เพื่อน คนเดียวแล้วเพื่อนเราอยู่ A ใช่ไหม โอเคใช่ว่า
One enemy remaining.
เราใช้อีมูเราจะไม่ตายเลยนะครับ <laughs> โอเคเพื่อนเราดักอยู่นะระเบิดตก B นะครับเพื่อนก็น่าจะดักเลยเหมือนมีเสียงปืนมาฮะ เออเอาหันไปยิงงี้เลย
Round win.
<laughs> โอเคฮะเรียบร้อย ก็โอเคอยู่ Get ready สรุปอันนี้เป็นเวอร์ชันทดสอบอยู่เหรอครับยังไม่เต็มเหรอ ผมก็ไม่รู้กัน <laughs> โอเค อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะฮะเออแต่ก็เหมือนแหละเหมือนจริง
Round start.
<laughs> ยิงครับ
Triple shot!
Triple shot
Four kills remaining.
อุ้ยนั่นไงคน โอเค
Three kills remaining.
ultimate ไหม ultimate มาแล้วว่ะ
Let's flatten them!
เออเอาได้ว่ะ มีป่ะ reload เหมือนจะมีคนอยู่นะ
Dance in the sky!
สวัสดีเพื่อนงอ
Triple kill.
triple kill ว่ะ โอเค ตัวนึงอยู่ไหน ระเบิดตกตรงนี้นะครับ โอเค นี่มีการดู ปืนสวยครับผมดูดี
Round win.
โอเคอันนี้ชื่อปืนว่าไนท์นะฮะ <laughs> ผมไม่ได้สลับปืนพกเลยนะเกมนี้
Get ready.
สลับฝั่งเหมือนเดิมครับเอ้ยยังไม่สลับ <laughs> โอเคมาเริ่มโอเคกดเกาะเหมือนเดิมซื้ออุปกรณ์เต็มไปลุยต่อฮะ I'm all fired up มา โอเค
Round start.
มีคนเปล่า เออมา
Four kills remaining.
เฮ้ยมันบุกกลางเป็นกลางเล่นกลาง เล่นกลาง
Double kill. One enemy remaining.
double kill triple kill ว่ะเฮ้ยเพื่อนใจเย็นกระสุนหมดกระสุนหมดสวยเอาชนะว่ะเฮ้ยทีมดีเหมือนเป๊ะ
Round win.
<laughs> เล่นยังไงก็เหมือนนะ
Switch sides next round.
ครับโอเค จะสลับฝั่งกันแล้วนะ เติมเกาะอยากลองเล่น snipe ดูอะจะยิงโดนไหมเออจะลองดูลองดู โอเคซูมได้2ทีเนาะ โอเคครับไหนมาลองเล็งตรงกลางดูฮะ แล้วว่าตาหนึ่งประมาณ7รอบนะครับโอเคก็เยอะอยู่ <laughs> มาเต็มตัว มาข้างหน้าแน่นอนเชื่อผม
Round start.
ผมรออยู่โผล่เปล่า มีควันว่ะ เฮ้ยไม่โผล่เหรอเฮ้ยอยู่ขวา อยู่ขวา เอ้า วัดหลุดเฉยเล่นครับเนี่ย
Have been switched.
กลับมาสลับฝั่งเลยโอเค โอเคมา ไปฮะ เก็บ spike
Star Course mine!
โอเคมาสมัย spike นะตัวทีสมัยแน่ๆเลย <laughs> โอเคเราจะอ๋อตรงนี้คือตรงกลางอันนี้คือทางนี้โอเคผมว่า map มันเข้าใจง่ายนะครับไม่ได้แบบ เรียกว่าไงไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะ ถือว่าโอเคครับเล่นไม่ยาก นี่ไง Star Core ไปปรับใช้ Star Core ที่จุดล้อม ฮะหน้าจุดวางระเบิดแหละ
Round start.
เราจะย่องไหมครับเราจะย่องไป ข้างหน้ามีคน
4 kills remaining.
อุ้ยเกือบตาย
3 kills remaining.
มีเปล่า
2 kills remaining.
เฮ้ยเพื่อนเรายิงหมดแล้วว่ะ โอเคไม่ต้องย่องแล้วมั้งเนี่ย ฝั่งนู้นเขาเล่นนี่หมด เลย
One enemy remaining.
โอเค วางครับ อึ๊บเอาตังค์เอาตังค์
Star Core deployed.
โอเคได้ 500จริงด้วย ถือว่าโอเคอยู่ มีคนปะเมื่อกี้เหมือนเห็นคนปะ เพื่อนยิงได้ปะสวยครับผม
Round win.
เยี่ยม คือมันมีเอ็มดีปืนอะไรปืนพกหนัก ปืนอะไรมาวะ
Match point.
match point แล้วอ่ะโอ้จะจบแล้วเหรอเนี่ย เวกเตอร์อุ้ยมีเวกเตอร์ด้วยเหรอปืนลูกซองโวเวกเตอร์ดีกว่า ว้าว ปืนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยขอแล้ว กัน
Who has the Star Core?
ไปที่เดิมครับไปที่เดิม Star Core Star Core นี้เล็งได้ปะอุ้ยเล็งได้ด้วยนะ
All right, me!
Round start.
ไปครับ ย่องก่อนย่องก่อน ย่องก็แล้วก็ยิง
Triple explosion!
โอเคยิงรัวไปก่อนอุ้ย สวัสดีเพื่อน
4 kills remaining.
โอเคเคลียร์ปะ reload โอเค ฮึบ
Rapid takeoff!
3 kills remaining.
โอเค ไม่เห็นคนวางครับ ตอนวางนี่หมุนรอบตัวไม่ได้ด้วยนะ
Star Core, 1 enemy remaining.
โอเค โอเคเคลียร์ตรงนี้เคลียร์ ดึงตัวอยู่ไหนเอ่ย นี่เราเดินตามหา <laughs> เฮ้ย เฮ้ยแก้แล้วปะเนี่ย
Round win.
แก้ด้วยครับ <laughs> สวยครับผม
Victory!
Victory ครับ ถือว่าเกมหนึ่งไม่ยาวนะครับ สั้นๆ เล่นง่ายนะครับ อุ้ย ไฮไลท์น่าตื่นเต้น เฮ้ย เปิดมาก็ไฮไลท์เลยช็อตนี้เลยดู ว้า
4 kills remaining.
ยิงอ่ะ ยิงรัวๆ
Double kill.
สองว่ะ
Triple kill.
โคตรสุด สุดสุดจัดแล้วยังเหมือนจัด
1 kill remaining.
<laughs> เหมือนเกมอะไรไม่รู้ไม่รู้เลย
1 kill remaining.
อุ้ยไฮไลท์ของผมไปแล้วไอ้
4 kills remaining.
ยิงฟรี
3 kills remaining.
ยิงฟรีโอ้โหโอ้โห
Double kill.
ยิงกันไม่โดนผมเนี่ยยิงไม่โดน
Triple kill.
สุดยอดครับผมเฮ้ยเจ๋งตอนจบถือว่าเจ๋งอยู่นะครับว้าวเลเวลขึ้นขั้นถัดไป19 kill ครับดูเดือดอยู่ อันนี้คือเราต้อง อ๋อมียังไม่ปลดล็อกเนาะโหมดลุยโซโล่ ต้องลุยอีกสักเกมนึงแล้วกันมาลุยเลยครับเปลี่ยนตัวเล่นมั่งเจอห้องต่อแล้วไหนเล่นตัวอื่นบ้างดีกว่าเล่นอะไรดีตัวนี้ดีไหม สอดแนม support ครูเซต เล่นนี่บ้างสอดแนมสอด แนม
My arrows are sharp. My determination,
My Arrow ลองเล่นบ้างฮะลองเล่นตัวอื่นบ้าง
sharper.
<laughs> อุ้ยเมื่อกี้ตกใจเลยมี2ตัว2ตัวซ้ำด้วยนะ แม่น้ำ Red Leaf คันคันคลาสสิก
Get ready.
อ๋อโอเคครับเราเป็นฝั่งไหนก่อน eco ได้ด้วย ถ้าเก็บตังไว้ไม่ eco ผมจะเดินไปยิง โอเคด่านนี้ด่านอะไรนี้มีจุด A กับ B เนาะอันนี้เราต้อง ป้องกันใช่ไหมโอเคครับ อันนี้น่าเป็นตัวละครที่เราได้เล่นแต่ตอนฝึกเลยนะ
Onward to victory.
เนี่ยที่ยิงแบบสแกนอ่ะโอเคลองยิงดูไหม
Round start.
โอเคฮะอุ๊ย
The enemy is in my sight.
มีคน
4 kills remaining.
เปิดมาก็ยิงแล้วว่ะอ๋อเป็นแบบ ตัวละครชื่อว่าอะไรนะโซวาใช่ไหม
3 kills remaining.
สวัสดีเพื่อน headshot ไปดิมีเปล่า reload โอเคอุ้ยมีการยิงกันเพื่อนโดนอยู่ ตัวนี้เป็นตัวยิงควันเหรอเฮ้ยขอเก็บหน่อยดิลองหน่อยลองหน่อยลูกโม่บ้านนี้ โอ้มองไม่เห็นคนเดี๋ยวผมงงทางอย่างโทษที reload อ๋อยังไม่ reload นี่หว่า นั่นไงคน อุ้ยอุ้ย อุ้ยกระสุนหมด reload
Double kill.
วู้
Star Core deployed.
เกือบตายเฮ้ยมันวางอุ้ย
Triple kill.
สวยครับ triple kill ไปดิโอเค โอเคตอนแก้โอเคตอนแก้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะฮะ อึ๊บ
Star Core recovered.
เรียบร้อย Star Core เรียบร้อยครับผม
Operation succeeded.
ไงล่ะ เฮ้ยลูกโม่นี่ก็น่ากลัวนะแต่ว่า
Get ready.
ก็ยิงยากนิดนึงอ่ะ <laughs> เฮ้ยเปิดมาเราเก็บนี่เลยว่ะ กดสิครับนี่ไม่ต้อง eco อะแล้วแบบของโหดๆมาเลย มาครับ สอดแนมก่อนสอดแนม สอดแนม
Round start.
ฮึบ อุ้ย
I've marked the target.
ยิงมาก่อนเลย
4 kills remaining.
กดไปก่อนครับ1 kill ultimate มาแล้วว่ะ ultimate มาแล้วว่ะลองหน่อยแล้วกันครับ
The Yatagarasu will reap your lives.
โดนด้วยว่ะ ก็มาดิครับ
Triple kill.
triple kill ไปดิครับ
One enemy remaining.
งาล่ะ สวัสดีเพื่อนไม่โดนเลยขอบคุณครับ reload ยิงหน่อยเพื่อนอุ๊ด
Round win.
กำลัง reload ปืนเลย เสียปืนเลยเสียได้ว่ะไม่เป็นไรเอาตังค์ซื้อใหม่ได้ไม่รีบไม่ซีเรียสครับ
Get ready.
โอเคมีตังค์เท่าไหร่ 4,000 ว่ะ เล่นหลายกระบอกมั้งไงเดี๋ยวว่าเล่นอยู่กระบอกเดียวนะครับ เหรอ
Forward
บางทีธนูตัวนี้ก็นึกถึงฮันโซนะ
to victory.
<laughs> คนละเกมเลยโอเคง้างครับเตรียมตัวเปิดจุด
Round start.
The enemy is in my sight.
ก่อนครับ อุ้ยเปิดมาก็ยิงแล้วว่ะ
4 kills remaining.
เปิดตัวมีคน
3 kills remaining.
Burn into ashes.
โอเค
2 kills remaining.
ตาย reload ขวามือมีขวามือ เฮ้ยวางว่ะ
Fall like sakura petals.
Star Core deployed.
โดนปะ ขวาบนมี ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน
Double kill.
ตาย อุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเลี้ยวดูเลี้ยวอยู่
Triple kill.
ตาย triple kill หมดสวย โอเค reload โอเคเกมนี้พอเริ่มเล่นหนึ่งเกมก็รู้สึกว่าเริ่มเล่นจริงจังขึ้นแล้วนะฮะเริ่มแบบฝั่งตรงข้ามก็ยิงเราตายแล้วนะไม่ใช่ว่าแบบ เขายิงเราไม่ตายนะเอา
Star Core recovered.
AK มาดิไอ้มา
Operation succeeded.
very good ครับ
Then,
ง้างรอเลย ผมง้างรอเลย3
that is all.
2 1 ยิง
Round start.
I've marked the target.
เปิดจุดเปิดจุดเปิดจุด
4 kills remaining.
โอเค สวัสดีเพื่อน headshot ผมว่าปืนยิงไม่ยากนะเกมนี้
Headshot.
มีปะ เอาซะหน่อยไหมล่ะอันนี้เป็นหน่อยครับ
Nothing shall hide.
Double kill.
โอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ย ultimate แรงมากนะแต่ว่าก็ง้างนานเหมือนกันครับคือถ้าโดนศัตรูยิงก็คือมันเอาเอว่ะเฮ้ยไม่ได้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้ ตัวเต้
Star Core to triple kill.
triple kill ว่ะ
Quadra kill.
quadra kill ว่ะไอ ผมของจริงอยู่แล้ว โอเคครับผมแก้ครับ เรียบร้อย เก็บคืนอยู่ เรียบร้อยครับ
Star Core recovered.
ไงล่ะ
Operation succeeded.
M4 นี่มันก็ได้อยู่นะ ไม่มีลายปืนสวยๆเลยเหรอโหถ้ามีลายปืนสวยเก็บมาแล้วจะยิงโหดนะฮะ
Get ready.
<laughs> ใช่เหรอ
Victory!
Onward to victory ยิง ปิ้
The
Round start.
ว
enemy is in my sight.
โอ้เยอะเยอะ
4 kills. Headshot.
headshot ไปดิครับมีอีกปะล่ะ ผมว่ามาขวากันเยอะเชื่อผม
2 kills remaining.
สวย
Double kill.
double kill ปะ triple kill ดิครับไงล่ะ
Round win.
ดูเดือดอยู่ ultimate มาละ โอเคครับ
Get ready.
สาบฝั่งยังก็เล่นฝั่งละรู้สึกจะ8แต้มนะ ไม่ดูไม่เอา นะอ๋อซื้ออุปกรณ์ได้นะหรือว่าจะซื้อแนะนำก็ได้นะครับ เกาะครึ่งตัว <laughs> ซึ่งผมกดแนะนำจริงๆผมว่าการที่มีระบบแนะนำมันเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับการเล่นในมือถืออ่ะมันก็เป็นอะไรที่แบบ สามารถแบบกดซื้อได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องมานั่งคำนวณอ่ะถือว่าดีนะถือว่าดี
Round start.
ยิง
The whirlwind cage.
I've marked the target.
ultimate เลยครับสวัสดี ครับ
Burn into ashes.
เอ้า ลืมไปต้องกดชาร์จโทษที
Fall like sakura petals.
โดนไปก่อนหนึ่งไฟ ยิงไปก่อนละ
4 kills remaining.
โดนไหม ไม่โดนหรอโอ้ เอาไปไหนอะเพื่อน
Double kill.
<laughs> วิ่งผ่านกันเฉยเลย เอแน่นอน
Triple kill.
triple kill ว่ะ
Quadra kill.
quadra kill อีกตัวปะล่ะ
Star Core deployed.
โอ้กระสุนทั้งหมดปะเนี่ย reload เดินวนเดินวน
Pentakill.
Pentakill ว่ะโอ้หมดเทหมดเกมผมเก็บหมดตี้อีสปอร์ตโอ้โหยิงดูเดือดว่ะ <laughs> ว่าจะยิงงงๆหน่อยก็แต่ก็สนุกนะโอเค
Star Core recovered.
เรียบร้อยครับผม ก็ยังมีความเป็นแบบสามารถแบบเก็บคนเดียว5คนได้ครับถ้ายิงแบบจังหวะดี
Operation succeeded. Switch sides next round.
นะผมว่าโอเคอยู่ ยิงอัดจุดเดิม เปิดมา
Round start.
The enemy is in my sight.
สักหน่อยไหมล่ะ
Blizzard incoming.
สักหน่อยไหมล่ะ ultimate มาแล้ว เพื่อนกดตีเหรอ เฮ้ยมันเอาฝั่งนู้นเอามาฝั่งนู้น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 
Four kills remaining.
You won't get.
ยิงไม่ออกอ่ะโอ้โหใส่ยืนอันติใส่เลย
Three kills remaining. Two kills remaining.
<laughs> เฮ้ยแพ้บ้างให้เขาได้เล่นบ้าง <laughs> เหรอใช่แหละครับใช่แหละ <laughs>
One ally left.
เพื่อนยิงตายเหลือคนสุดท้ายแล้วฮะตอนนี้ เพื่อนคนสุดท้ายแล้วเพื่อนจะไปไหนดีฮะ จะไปเอครับเพื่อน
Star Core deployed.
อุ้ย หันไปยิงว่ะ
Double kill.
เฮ้ย ซ้ายเพื่อนอยู่ซ้ายเสียงอยู่ซ้าย โอ้ยิงไม่ทันครับไม่เป็นไรครับผม บุกบ้างขอบุกบ้าง
I do my best in every battle.
MVP ครึ่งแรกครับผมไม่มี MVP ครึ่งแรกด้วยนะถือว่าโอเค
Sides have been switched.
สลับฟังมาเปลี่ยนเป็น ผมว่าผมซื้อตามที่เขาแนะนำมาดีที่สุดละ <laughs> โอเคเก็บระเบิดมาครับ
The Star Core is in my hands.
โอเค เราจะไป A ไหมผมว่าไป A เข้าซ้ายไปดีกว่า มันสามารถขึ้นข้างบนได้หรือว่าลงล่างก็ได้เนาะ ไปครับ
Round start.
โอเคเราสตาร์ทครับ ควรสอดแนมก่อนไหม I cover you
Four kills remaining.
I've marked the targets.
โอเค
Headshot.
headshot ไปหนึ่งตัวตาย หนึ่ง
Two kills remaining.
สวยเพื่อน plant เลย โอเคต้องกดค้างต้องกดทีนึงนะผมกดไม่โดนเมื่อกี้โทษที โอ เคแพ้ละ
Star Core deployed.
reload มาดักฝั่งนี้ดีกว่าฮะเผื่อมีใครมา มีเปล่าอุ้ย
One enemy remaining.
สวยอยู่ ตัวหนึ่งเพื่อนอีกตัวหนึ่ง
Round win.
ระยะนี้ค่อยๆยิงชนะครับสวยงามครับผมเร็วสุดในตำนานจู่โจมจัดวาง Star Core เรียกว่าวางไวนั่นเอง match point แล้วครับ
Match point.
ใช้ตังค์เท่าไหร่ MK14 หรอปืนอะไรอ่ะเอาผมซื้อลูกซองมาเนี่ยนี่ลูกซองเหรอครับ อุ้ย เอ้ยนี่มันไม่ใช่ลูกซองนี่มันคือ EBR MK14 EBR นั่นเอง
Star Core secured.
แต่ว่าปืนมันหลากหลายดีนะ โดยส่วนตัวคิดว่าปืนค่อนข้างหลากหลายนะปืนค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย นะครับ snipe ยังมี2 กระบอกเลยอะ
Neither my arrow nor my heart shall ever waver.
แล้วก็มีปืนตรงนี้ก็โอเคถือว่าโอเคครับไม่ได้น้อยนะปืนถือว่าโอเค
Round start.
โอเคสอดแนมสอดแนม
Four kills remaining.
เปิดมาเพื่อนก็ยิงแล้วอ่ะ โอเค ยิงก่อน
The enemy is in my sight. Burn into ash.
ยิง burn ไป burn ไป ดิ
Three kills remaining.
สวยครับ ยิงมาก่อนโอเค
Fall like sakura petals.
Star Core deployed.
ตัวท้ายแล้ววะเนี่ยเอ้ย3ตัวว่ะ reload เฮ้ยข้างหลังปะอุ้ยข้างหลังครับอุ้ยได้ยินเสียงแล้วยิงไม่ทัน <laughs> เพื่อนมันอยู่ก็ อุ้ย
Two kills remaining.
เรียบร้อย ปืนเราก็ยิงทีละนัดเนาะอาจจะไม่คล่องตัวเท่าไหร่นะครับ <laughs> เดี๋ยวจบไวเดี๋ยวจบไว
Star Core recovered.
เหรอ
Operation
<laughs> damage แรงการกระแทกแรงกระแทกค่อนข้างสูงสูงโอ้ศูนย์แล้ววะ
The Star Core is in my hands.
เราไปขวาบ้างดีกว่าฮะไปเล่น B บ้างโอเค เดี๋ยวผมลองไป B บ้างดีกว่าไม่ได้ไป B แล้วครับ มาเตรียมตัว
That is all.
ย่องไหมย่องไปย่องไปผมไม่ได้ย่องอ่ะ
Round start.
ผมว่าต้องเล่นแบบเล่นแรงอ่ะครับน่า จะได้ย่องอยู่
Four kills remaining.
เขายิงกันแล้วว่ะไวจังอ่ะ โอเคสอดแนมก่อน อึ๊บ
I've marked the targets.
โอเค Market Target โอเค วางครับ มันไปกัน A ครับ มันไปกัน A กัน
Star Core deployed.
สวัสดีเพื่อน
Headshot.
headshot ดีครับ reload โอเค ultimate เรามา แล้ว
Two kills remaining. Double kill.
ได้อยู่ ตัวท้ายตัวท้าย อย่ามาซ้ายก็พอ ultimate ครับ
Nothing shall hide from the sun.
บึ้ม ไงได้ยินเสียงครับว่าแก้แล้ว
Win.
สวยครับผม
Victory!
เยี่ยมครับ victory ครับ เพราะว่าเกมก็สนุกนะเอายี่ ไฮไลท์น่าตื่นเต้นแล้วครับผม <laughs> นี่ตอนนี้เห็นหมดแล้วก็ยิงอะไรไม่โดนฮะยิงเล่นฮะยิงเล่นนะยิงเล่นตั้งทีแล้วก็โดนหนึ่งตัวแล้วก็งงงงแล้วก็เอาเดินไปนู่นเหรอเพื่อนสวัสดี
4 kills remaining.
ครับ
Double kill.
ได้หนึ่ง kill เฉยเลยแล้วก็เดินอ้อมมาครับได้หนึ่ง
Triple kill.
kill ครับผมและเดินมาที่ โอ้โห quad kill ครับแล้วตัวสุดท้าย
Quadra kill.
ฮะ
Star Core deployed.
ได้ครับแต่เดินวนกันฮะเลยกว่าจะได้ยิงตาย
Headshot.
ไฮไลท์น่าตื่นเต้นเราได้อีกแล้วเหรอ
2 kills remaining.
เอ้ ย
Double kill.
ยิงทะลุเพื่อน
Triple kill.
ทะลุเพื่อนว่ะ <laughs> อย่างนี้ก็ได้นะครับโอเค นะครับก็โดยส่วนตัวนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกนะสำหรับเกม Hyper Front นะครับผมเชื่อว่าถ้าแบบเอาแบบ เล่นแบบไม่คิดอะไรเลยนะครับเป็นหนึ่งเกมที่สนุกมากนะครับสำหรับเกม Hyper Front เนาะก็โดยส่วนตัวระบบเกมการเล่นอะไรถือว่าเป็นเกมที่สนุกเลยนะครับก็ นะความเป็นมือถือคือเกมได้ประมาณนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับโอเควันนี้วันนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ